นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดงาน THAIFEX HoReCa Asia 2024 เพื่อบุกตลาดส่งออกสินค้ากลุ่มอุตสาหกรรม HoReCa ผลักดันศักยภาพให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางภาคธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร และการจัดเลี้ยงระดับเอเชีย รวมทั้งสร้างอาชีพนะคะและช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยต่อยอดจากความสำเร็จนะคะจากงาน THAIFEX Anuga Asia โดยเน้นด้านเทคโนโลยีนะคะนวัตกรรมแล้วก็ระบบบริหารจัดการที่จำเป็นกับธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและจัดเลี้ยง ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ หอการค้าไทย และโคโรเมเซ่เยอรมนีนะคะณ Impact Exhibition Center อาคาร 9-12 นะคะพร้อมคาดการณ์เงินสะพัดกว่า 1,000 ล้านบาทตลอดการจัดงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ผมคิดว่าการจัดงานวันนี้อย่างที่ตะกี้เรียนไปแล้วนะครับว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกนะครับที่เป็นความร่วมมือของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะครับสมาคมหอการค้าไทยนะครับแล้วก็ โคโลเมเซ่นะครับก็เป็นความริเริ่มของทั้ง3หน่วยงานที่ดูแล้วเนี่ยธุรกิจ HoReCa เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญ เพราะว่ามันเป็นตัวกระตุ้นสำคัญเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยครบวงจรได้มากขึ้น เพราะว่ามีทั้งโรงแรมมีทั้งรีสอร์ทมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีทั้งการจัดเลี้ยงเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมมาเที่ยวโดยส่วนบุคคลคณะบุคคลทั้งหมดเนี่ยธุรกิจตัวนี้มันครบวงจรที่จะทำได้อยู่แล้วผมคิดว่าเรายอมรับกันอยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ทำเงินให้กับประเทศนะครับเพราะนั้นการเสริมตรงนี้ให้เป็นประสิทธิภาพมากขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นก็เป็นการส่งเสริมในตัวธุรกิจของคนไทยเราที่ดำเนินการอยู่และของคนต่างประเทศที่มาลงทุน ให้สามารถเป็นแหล่งในการที่จะดึงคนเข้ามาอยู่ในประเทศได้ นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากต้องขอขอบคุณทั้ง3หน่วยงานนะครับแล้วขอชมเชยด้วยว่าสามารถที่จะคิดอะไรใหม่ๆในการที่จะดึง การเปิดการจัดงานครั้งนี้ท่านเห็นท่านก็จะทราบว่ามันน่าสนใจและน่าทึ่งจริงๆเพราะก็สามารถดึงคนได้จาก23ประเทศนะครับแล้วก็หน่วยงานที่มาร่วมลงทุนก็มาจากทั่วโลกนะครับทุกๆประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นใบเบิกทาง นะครับเป็นประตูบานแรกที่จะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวของเราครบวงจรแล้วก็มีความสนับสนุนมีความต้องการของคนได้มากขึ้น เราทราบดีว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมีผลกระทบนะครับกับทุกๆส่วนแต่ว่าต้องเรียนว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีทั้งส่วนที่ สบายใจกับส่วนที่อาจจะไม่สบายใจ และก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกประเทศนะครับ เรื่องนี้ตามก็ตามเราก็ได้รับฟังนะครับทั้งสองด้านนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง SME ไทย หรือผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ก็อยากให้เราช่วยดูแลเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ในขณะเดียวกันเองเราก็ต้องคำนึงถึงการค้าขายระหว่างสองประเทศด้วยนะครับ ก็หาจุดที่พอดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้คุยกับท่านทูตจีนนะครับ หลายส่วนแล้วว่าเรื่องนี้ ทางท่านทูตทางประเทศจีนเองเขาก็ไม่สบายใจว่า ไม่แน่ใจว่าเรามีนโยบายต่อเรื่องนี้ยังไง หรือ พูดกันง่ายๆก็คือเราก็ต้องส่งเสริมการค้าเพราะการค้าไม่ได้มีด้านเดียวนะครับ ก็มีเขาส่งมาเราส่งไป เพราะฉะนั้น จะเอาด้านเดียวมันก็จะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงระหว่างที่จะ balance การค้าระหว่างประเทศให้สมดุลกับการดูแลผู้ประกอบการภายในประเทศให้ดีเนี่ยก็อยู่ที่ ทั้งสองฝ่าย นะครับจะต้องคุยกันหาจุดที่พอดี ส่วนของเราก็คงต้องฟังผู้ประกอบการให้มากขึ้น ว่าเขามีปัญหาอะไร หลายอย่างก็อาจจะแก้ไขด้วยการปรับระบบความสัมพันธ์ หลายอย่างแก้ด้วยกฎระเบียบนะครับ แต่ว่าหลายอย่างแก้ด้วยความเข้าใจนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดผมว่าอยู่ที่มาตรการการบริหารนะครับ มาตรการการบริหารเนี่ยบางทีมันไม่ต้องอิงกฎหมาย บางทีมันต้องไม่ต้องอิงอะไรที่จะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดปัญหาได้มากขึ้นมาตรการการบริหารก็คือการบริหารก็คือการฟังทุกฝ่ายแล้วหาจุดที่ทุกฝ่ายสบายใจก็น่าจะแก้ปัญหาได้ ก็เรื่องนี้กระทรวงพาณิชย์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องคุยกับกระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็กำลังอยู่ในระหว่างกำลังพิจารณาดูว่าจะทำให้เกิดมาตรการที่เหมาะสมกับทุกฝ่ายได้อย่างไร